มาดูกิจกรรมท้ายบทที่ครูกำหนดให้เนื่องจากว่าครูนักเรียนฝึกการอ่านทำนองเสนาะนะคะแล้วก็ให้นักเรียนนั้นได้จับใจความสำคัญจากการอ่านเรื่องไปด้วยครูจะดูซิว่ากิจกรรมทั้งสิบข้อนี้นะคะแบบฝึกหัดทั้งสิบข้อนี้นั้นนักเรียนจะเข้าใจเรื่องได้มากน้อยแค่ไหนเพียงใดนะคะเพราะเดี๋ยวในชั่วโมงต่อไปเราจะมาพิจารณาถ้อยคำแล้วก็ความหมายของคำที่ปรากฏอยู่ในโคลงทั้งห้าบทนี้ว่ามีความหมายอย่างไรบ้างนะคะนักเรียนมาดูเนื้อหาในกิจกรรมแล้วก็มาฝึกปฏิบัติกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะคะ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นข้อสอบชนิดเลือกตอบนะคะมาดูเนื้อหารายละเอียดเลยนะคะ เป็นข้อสอบชนิดเลือกตอบนะคะ นักเรียนดูในสไลด์เลยนะคะ กิจกรรมทบทวนนะคะ กิจกรรมทบทวนบทร้อยกรองเรื่องพระสุริโยไทยขาดคอช้างนะคะนักเรียนเขียนตัวโตๆว่ากิจกรรมนะคะ มาดูคำถามข้อที่หนึ่งนะบทร้อยกรองเรื่องพระสุริโยไทยขาดคอช้างแต่งด้วยคำประพันธ์ชนิดใดนะข้อนี้หลับตาก็ตอบถูก แต่งด้วยคำประพันธ์ชนิดใดคะอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ โคลงนะคะ โคลงฉันกับกลอนเป็น ถ้ากลอนก็คือเรื่องพ่อแม่รังแกฉันนะคะ ตาลโตนดนักเรียนได้ฝึกการอ่านไปแล้วอ่านง่ายไหมกลอน กลอนจะอ่านง่ายกว่าโคลงแต่โคลงนั้นจำนวนคำจะน้อยกว่ากลอนนะคะ แต่นักเรียนโดยมากนักเรียนจะบอกว่าอ่านกลอนนั้นง่ายเพราะอะไรคะเพราะในชีวิตประจำวันเราจะคุ้นเคยได้สัมผัสกับลักษณะคำสัมผัสไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือว่าการฟังก็ตามโดยเฉพาะการฟังใช่ไหมคะการเรียบเรียงเนื้อเพลงเนี่ยก็จะ มีสัมผัสโดยที่นักเรียนอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ยนักเรียนอาจจะสังเกตดูหรือไม่สังเกตนักเรียนเห็นได้ว่า เพลงเนี่ยเขาจะ เสียงสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็จะต้องดูคำเลือกคำที่มีความหมายสอดคล้องกันด้วยนะคะข้อนี้นักเรียนก็คงจะตอบถูกนะคะ เป็นโคลงนะคะ ง่ายๆนักเรียนควรจดโจทย์ลงในสมุดแล้วก็ข้อเลือกตอบเพียงหนึ่งข้อนะคะไม่ต้องจดข้อเลือกตอบทั้งหมดนะจดเพียงข้อเดียวที่นักเรียนเลือกนะคะแต่ควรที่จะจดโจทย์นะเพราะว่าเวลาที่ครูข้อสอบซ้ำเดี๋ยวนักเรียนตอบผิดนะคะครูจะติดลบให้นะถ้าตอบผิด ต่อไปคำถามข้อที่สองบทร้อยกรองเรื่องพระสุริโยไทยขาดคอช้างคัดมาจากหนังสือใดนะคะ ก่อนที่จะอ่านเรื่องก็จะมีในบทนำเรื่องแต่นักเรียนก็ไม่ต้องไปเปิดดูนะคะ นักเรียนน่าจะจำได้เพราะว่ากิจกรรมท้ายบทที่ครูนำมาในชั่วโมงนี้นั้น นักเรียนได้เรียนไปแล้วโดยที่นักเรียนไม่ต้องไป เปิดดูเนื้อหารายละเอียดเลยนะคะตอบเองนะคะตอบให้ได้ถ้าตอบผิดนักเรียนก็จะต้อง ทำความเข้าใจใหม่นะคะในขณะที่ครูเฉลย หรือว่านักเรียนก็ควรที่จะกลับไปอ่านเพิ่มเติม ถ้าเราขาดไปเนี่ยส่วนไหนเราก็ไปเติมให้เต็มนะคะ การเติมให้เต็มของนักเรียนก็คือต้องไปอ่านเพิ่มนะคะ บทร้อยกรองเรื่องนี้นะคัดมาจากหนังสือตำนานประวัติศาสตร์หรือว่าพงศาวดารหรือว่าสารคดี ถูกต้องนะคะนักเรียนหญิงตอบถูกต้องพงศาวดารนะคะ จดโจทย์ด้วยนะคะ อย่าจดเฉพาะข้อหนึ่งกสองข้อนะ เพราะถ้าเวลาที่ครูเขาสอบมาเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนจำไม่ได้นะ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างนักเรียนเราจะจำได้ไม่ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้น ทำอย่างไรเราจะจดจำได้ให้มากที่สุดเราก็ต้องรู้จักจดบันทึกนะคะ ต่อไปคำถามข้อที่สาม บทร้อยกรองเรื่องพระสุริโยไทยขาดคอช้างเกิดขึ้นในสมัยใด เกิดขึ้นในสมัยใด ง่ายๆนะคะ เมื่อเช้าครูคุมสอนปลายทางนะ วิชาสังคมนักเรียนก็ได้เรียน เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยใด เกิดขึ้นในสมัยใดจ๊ะ อยุธยานะคะถูกต้องนะคะ สมัยอยุธยานะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูคำถามข้อที่สี่นะคะ สมเด็จพระสุริโยไทยมีความสัมพันธ์กับกษัตริย์พระองค์ใดในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งใน เรื่องนี้นะคะ ในช่วงสมัย อยุธยานะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยสมเด็จพระสุริโยไทยทรงเป็นพระมเหสีของกษัตริย์พระองค์ใดนะคะ ในเรื่องนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ดูข้อเลือกตอบนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าเรียนชมภาพยนตร์ นักเรียนก็จะตอบได้โดยที่ไม่ต้องดู ข้อเลือกตอบเลยนะคะ พระมหาจักรพรรดินะคะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปคำถามข้อที่ห้านะคะ พระสุริโยไทยทรงมีคุณธรรมในข้อใดนะสมเด็จพระสุริโยไทยทรงมีคุณธรรมในข้อใด นักเรียนอย่าเพิ่งเดานะจดๆไปก่อนนะคะ ที่มีมากที่สุดจริงๆแล้ว ท่านมี คุณธรรมหลายด้านนะคะแต่ที่เด่นมากที่สุดในเรื่องนี้ก็คือมีความ มีความกล้าหาญนะคะ ความกล้าหาญ ก็เป็นข้อรองลงมาไงคะ ต้องมีความกล้าหาญก่อนนะคะ ข้อที่ถูกต้องมากที่สุดนักเรียนที่ชัดเจนมากที่สุดนะจริงๆแล้วพระองค์ท่านก็มีคุณธรรม หลายด้านนะคะ ต่อไปคำถามข้อที่หกนะคะข้อความใดเป็นความหมายของพงศาวดาร คำถามเมื่อสักครู่นี้นะคะบทร้อยกรองเรื่องพระสุริโยไทยขาดคอช้างคัดมาจากหนังสือประเภทพงศาวดารนะคะ ความหมายของคำว่าพงศาวดารเนี่ยน่าที่จะหมายถึงข้อใดนะคะ น่าที่จะหมายถึงข้อใด อ่ะมาดูข้อเลือกตอบนะ เรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วและเล่าสืบต่อกันมาข้อขอเรื่องของชาติบ้านเมืองที่บันทึกไว้เป็นหลักฐาน ข้อคอประวัติและเรื่องของพระมหากษัตริย์ในอดีตข้องอเรื่องที่แต่งขึ้นเองและเล่าสืบต่อกันมานะคะ เนื่องจากว่ามีเวลาอันจำกัดให้นักเรียนคิดนิดเดียวนะคะเฉลยเลยนะคะ และนักเรียนที่ กษัตริย์พม่าที่ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาคือใคร กษัตริย์พม่าที่ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาคือใครนะไม่ต้องจดก็ได้ข้อไหนจ๊ะ บุเรงนองนามราชเจ้าจอมรามันเฮยใช่ไหมคะเป็นจอมทัพของพม่าที่ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยานะคะ มาดูคำถามคำต่อไปคำศัพท์ในข้อใดที่มีความหมายต่างจากพวก คำศัพท์ในข้อใดที่มีความหมายต่างจากพวก คำว่านิกรคำว่าคชาธานคำว่าคเชนคำว่าสารทรงคำไหนจ๊ะ อ่า <laughs> คชาธานคเชนสารทรงนะมีความหมายว่า ช้างนะคะ เดี๋ยวในชั่วโมงนี้ก็ได้เพียงแปดข้อนะคะ เนื่องจากว่าเวลามีจำกัดเดี๋ยวในชั่วโมงหน้านะคะในชั่วโมงหน้าเรียนจะได้ฝึกตอบคำถามใหม่นะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ